ก็มีพี่ๆน้องๆบางท่านถามผมว่าวางลอบจมแบบนี้ทำไมถึงปลาไม่ตาย ก็ถ้าหากเป็นปลาประเภทพวกนี้นะครับ จมน้ำไม่ตายนะครับ พวกปลากระสงปลากด ปลานิล หรือว่าปลาดุก แต่ถ้าเป็นพวกปลาช่อนหรือว่าปลาหมอไทย ชุดนี้ตายนะครับ ถ้าจมน้ำแต่ถ้าเป็นพวกปลากดปลากระสง ปลานิลหรือว่าปลายี่สกปลาตะเพียนอะไรอย่างงี้ไม่ตายโอ้โห ปลาช่อนเข้าไปตายนะครับ นี่ครับ หลักฐานเห็นนะครับ ว่าถ้าเป็นปลาอื่นไม่ตาย แต่ถ้าเป็นปลาช่อน ตายแน่นอนนะครับ ก็ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องๆนาๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็พาออกมากู้ลอบ แต่วันนี้เราจะกู้ไม่เยอะนะครับ จะกู้แค่ลูก2ลูก3ลูกประมาณนั้นนะครับ ก็ลูกแรกเมื่อกี้ที่ผมยกให้ดู ที่ผมเอาปลาออกจากลอบผมก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ นี่ครับ ได้มาขนาดนี้แล้วนะครับ กับข้าว ก็ถือว่า สวยงามอยู่ มาครับ เดี๋ยวตามผมมายกอีก สัก2ลูก3ลูกนะครับ แล้วมาดูกันว่าจะมีอะไรหรือเปล่า จะหมานหรือเปล่าวันนี้ ก็รวมๆดูว่า จะพอได้กับข้าวไหม โอเคครับ ตามผมมาดูเลย ตรงนี้น้ำแห้งนะครับ ลอบส่วนใหญ่ก็จะอยู่บนบกทั้งหมด ผมก็จะมีแค่ วางไว้ในน้ำแค่2-3ลูก แค่ว่าพอได้กับข้าวนะครับ ก็วางทิ้งไว้ พออดๆก็ จะมากู้ นี่ครับ ถึงแล้วครับ รอบผมก็วางลึกๆแบบนี้ก็ เผื่อได้ปลานิลนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ปลานิลได้ปลาอะไรผมก็เอา ครับมีอะไรบ้างเอ่ย อุ้ย มีดิ้นนะโอ้โห หมานครับ นี่ครับ ปลากระสง2ตัวนะครับ ดู นี่ครับ ก็เป็นการหากินแบบง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากแล้วก็ไม่ซับซ้อน นะครับ สะสมไป 2-3 ลูกได้กับข้าวมื้อหนึ่งก็ รู้แล้วครับแต่นี่ดูลักษณะว่าน่าจะหลุดไป2 มื้อ พอการวางผมก็จะเหน็บแบบนี้เลยนะครับ พอลอบ เราไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมาก วิธีการวางเราก็จะหาเป็นร่องแบบนี้แล้วเราก็วางไปเลย แล้วก็ทิ้งไว้ตามแต่ที่ว่าเราต้องการ อันนี้ผมทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ แต่ถ้าเราทิ้งไว้สัก 2-3 วันก็เปอร์เซ็นต์ก็จะค่อนข้างจะสูงหน่อย ก็เดี๋ยวผมทิ้งไว้แบบนี้อีกสัก2 วันแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ว่าจะมีอะไรหรือเปล่า ก็มีพี่ๆน้องๆบางท่านถามผมว่าวางลอบจมแบบนี้ทำไมถึงปลาไม่ตาย ก็ถ้าหากเป็นปลาประเภทพวกนี้นะครับ จมน้ำไม่ตายนะครับพวกปลากระสงปลากด ปลานิล หรือว่าปลาดุก แต่ถ้าเป็นพวกปลาช่อนหรือว่าปลาหมอไทย ชุดนี้ตายนะครับ ถ้าจมน้ำแต่ถ้าเป็นพวกปลากดปลากระสง ปลานิลหรือว่าปลายี่สกปลาตะเพียนอะไรอย่างงี้ไม่ตายโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูลูกต่อไปเลยว่า จะหมานหรือเปล่าไป มาครับเดี๋ยวมาดูลูกนี้กัน มันจะมีอะไรหรือเปล่าอันนี้ผมเพิ่งย้ายมาเมื่อวานเหมือนกันนะครับ เพราะปกติถ้าจะให้ดีถ้าวางลอบแบบนี้ก็ต้องทิ้งไว้สัก 2-3 วันมันถึงจะดี แต่อันนี้ก็ลุ้นเอานะครับเพราะว่ามาหากับข้าวเฉยๆ ได้ไม่ได้ก็ไม่ว่ากันนะครับ นู่นครับจมน้ำอยู่นู่น มาดูกัน ดูลักษณะมันจะเงียบนะครับ เห็นมีปลาอะไรวิ่งเลย เดี๋ยวครับมายกดูกันดีกว่า โอ้โห ปลาช่อนเข้าไปตายนะครับนี่ครับ หลักฐานเห็นนะครับ ว่าถ้าเป็นปลาอื่นไม่ตายแต่ถ้าเป็นปลาช่อน ตายแน่นอนนะครับ ก็ ยังไม่มีกลิ่นเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเอาไปทำปลาเค็ม โอเคครับเดี๋ยวผมก็สรุปให้ดูแค่นี้เลยว่า ยังไง ผมวางก่อน โอเคครับมาเรามาสรุปกัน นี่ครับ ผล การยกลอบ 3 ลูกนะครับ ก็ได้มาขนาดนี้ ถือว่า ไม่เก้นะครับ กับข้าว2 มื้อได้เลย สำหรับครอบครัวเล็กๆนะครับ แต่ส่วนอันนี้ผมก็ ปลาตะกับอันนี้มันยังเล็กเกินเดี๋ยวผมจะเอาไปปล่อยในบ่อ อนุบาลบ่อเลี้ยงของผมที่ว่าบ่อส่วนตัวบ่อคลังเสบียงนะครับ ก็มีไม่กี่ตัว แต่ที่เหลือพวกนี้ก็ จะไปทำกับข้าวนะครับ แต่ถ้าอย่างกระสงแบบนี้ถ้าว่ามันยังไม่โตเต็มที่ ถ้าไปถึงบ้านแล้วมันยังไม่ตายผมก็จะไปปล่อยในบ่อเหมือนกัน ก็ขนาดนี้ก็ไปเลี้ยงสัก 2-3 เดือนก็จะตัวใหญ่ โอเคครับผมก็สรุปให้ดูแค่นี้นะครับ ก็ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ตายนะครับถ้าจมน้ำเป็นพวกปลาช่อน แต่ถ้าเป็นปลากระสงไม่ตายนะครับ โอเค